Code_Controller สวัสดีครับ ในวันนี้นะฮะเราจะมาสอนวิธีการที่จะเอาเว็บไซต์ที่เราสร้างแล้วนะครับจาก Canva นะซึ่งในที่นี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่สร้างจาก CanvaAI จากในหลาย ๆ คลิปที่อาจจะเคยทำตามช่องผมไปแล้วเนาะทีนี้เราจะเอาตัวเว็บไซต์หรือเว็บแอปนี้เนี่ย ไปขึ้นโชว์บนเว็บไซต์อื่นนะครับอย่างเช่นในวันนี้ที่เราจะพาทำก็คือเอาไปขึ้นโชว์อยู่ในตัว GoogleSites นะครับ มาดูว่าจะทำยังไงนะครับ ซึ่งวิธีการของมันจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าการ embed หรือการฝังโค้ดนะครับ เป็นการเอาโค้ด HTML เนี่ยจากอีกเว็บหนึ่งไปโชว์บนอีกเว็บหนึ่งนะครับ อย่างเช่นการแปะโฆษณาหรือว่า มีฟังก์ชันเพิ่มเติมต่างๆนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราให้มาที่งานตัวเว็บแอปของเราก่อนนะครับ หรือก็คือตัว CanvaAI ที่เราเคยสร้างเสร็จแล้วนะครับ อย่างในที่นี้เนี่ยผมใช้ตัวระบบส่งงานนะครับ ที่ผมได้ทำไว้กับในเขต อุบลราชธานีเขต1นะครับเป็นระบบส่งงานของคนในเขตนะครับ ในตัวนี้เนี่ยผมได้ส่งออกมาแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยสามารถกดเผยแพร่เว็บไซต์ได้แล้วนะครับ แล้วก็กดเผยแพร่ไปเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือมีในส่วนของตัว GoogleSites นะครับ ซึ่งเป็น บริการของ Google อย่างหนึ่งที่เอาไว้ในการสร้างเว็บไซต์นะครับ เรียกได้ว่าฟรีนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็เอามาใช้ทำตัวเว็บไซต์โรงเรียนเนาะหรือว่าเว็บไซต์เอาไว้รายงานตัว OIT นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์แทบจะเรียกว่าเว็บไซต์เปล่าได้เลยแหละ เพราะว่ามันก็มีอยู่หน้าแรกหน้าโครงสร้างแล้วก็หน้ากฎหมายเป็นหน้าเปล่าๆนะครับ เป็นหน้าที่ผมเคยไว้ทำสอนเฉยๆนี่แหละไม่ได้มีอะไรนะครับ โอเค ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมีการฝังโค้ดนะครับ ก็คือเราจะเอาตัวหน้าเว็บนี้เนี่ยจาก Canva เนี่ยนะฮะให้มาโผล่อยู่บน GoogleSites แบบนี้นะครับ ซึ่งการฝังจะมี 2 แบบนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวผมจะพาทำ แบบช้าๆเนาะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ แบบแรกก็คือคำว่าฝังตรงนี้จะอยู่ในหน้าแทรกตรงนี้นะครับ ฝังแบบนี้นะครับ ที่มีคำว่าฝังแล้วก็เหลืองๆอย่างนี้นะครับ เนี่ย ซึ่งเราก็จะฝังโดยการใช้โค้ดเนาะ อีกแบบนึงก็คือมาที่หน้าเว็บนะครับ แล้วก็มาบวก แล้วก็คือฝังทั้งหน้าตรงนี้นะครับ หมายความว่า ทั้งหน้าหนึ่งของตัวเว็บไซต์ใน GoogleSites เนี่ยจะกลายเป็นเว็บจาก Canva เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแบบแรกกันก่อนนะครับ เป็นแบบฝังที่เป็นส่วน ก็คือแบบจะสร้างเป็นส่วนขึ้นมาในหน้าเว็บนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลงมือทำดีกว่าเนาะ จะได้ชัดเจนกว่านะครับ เรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของ CanvaAI นะครับเนี่ยที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะฮะให้เรามาที่คำว่าแชร์นะครับ ไม่ใช่คำว่าเผยแพร่เว็บไซต์นะครับ ให้มาที่คำว่าแชร์นะครับ กดที่คำว่าแชร์นะครับ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าดูทั้งหมดนะฮะ เรากดดูทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วตรงสุดท้ายตรงนี้นะฮะจะมีคำว่าฝังลิงก์นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า embed นะครับ ฝังลิงก์ตรงนี้เรากดเลยนะครับ พอเรากดแล้วนะครับ มันจะมี ตัวคำถามขึ้นมานะครับถามเรานะบอกเราว่า สามารถฝังดีไซน์ของเราเนี่ยในเว็บไซต์ของคุณได้นะครับ ซึ่งระบบจะอัปเดตอัตโนมัตินะฮะ เราต้องกดฝังก่อนนะครับ เพื่อเป็นการอนุญาตให้ตัวเว็บไซต์หรือเว็บแอปจาก Canva เนี่ยไปฝังที่อื่นได้นะครับ เราก็กดคำว่าฝังไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะพอกดคำว่าฝังแล้วนะครับ ก็จะมีตัวในส่วนของโค้ดโผล่ขึ้นมาอยู่ 2 โค้ดนะครับ ซึ่งเราจะใช้แค่ตัวโค้ด HTML ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับที่จริงมันยาวมากนะครับเขาเลยมีปุ่มคัดลอกมาให้นะฮะเรากดคลิกที่คำว่าคัดลอกตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นว่าคัดลอกแล้วนะครับ จากนั้นเรามาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ หรือว่า Google Site ที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นเรามาที่คำว่าฝังนะครับ ในหน้าแทรกนะครับ คำว่าฝังตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นมานะครับ เขาจะเปิดมาที่ใช้ URL ใช่ไหมครับ เราไม่ใช้ URL นะครับ เรามาที่คำว่าฝังโค้ดตรงนี้นะครับ จากนั้นตรงนี้เขาจะเขียนว่าวางโค้ด HTML ที่นี่นะครับ เราก็กด Paste หรือ Ctrl V นะครับ วางได้เลยนะครับ นี่ก็คือโค้ด HTML นะครับ โอเค เราก็กดถัดไปนะครับ เขาก็จะแสดงตัวอย่างหน้าเว็บที่เราไปเอาโค้ดมานะครับ เห็นไหมครับ มันก็คือ เว็บที่เราทำจาก Canva นั่นแหละนะครับ ก็กดแทรกได้เลยนะครับ นี่นะฮะ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนส่วนหนึ่งนะ ของหน้าแรกเลยนะฮะเนี่ยก็สามารถย่อขยายได้เนาะ เหมือนเป็นรูปภาพเป็นเหมือนวิดีโออะไรในหน้านี้ไปเลยนะครับเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวมาลองใช้งานเนาะผมจะกดเผยแพร่ตัว Google Site ก่อนนะครับ กดเผยแพร่นะครับ เพื่อเป็นการอัปเดตตัวเว็บไซต์เราเนาะเพราะเราเอาสิ่งใหม่มาฝังนะ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับกดตัวลูกศรตรงนี้แล้วกดดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่แล้วนะครับ โอเคนี่นะครับ เขาก็จะโหลดตัวนั้นแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คือเว็บโรงเรียนของเรานะครับ ชื่อโรงเรียนประหยัดนะฮะ <laughs> ก็เลยได้ใช้ Google Site ใช่ไหมโอเคนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะมีตัว เว็บแอป หรือเว็บไซต์ที่เราฝังเนี่ยใช้งานได้เลยเนี่ยเห็นไหมครับกรอกข้อมูลเนี่ยอันนี้เป็นระบบส่งงานเนาะก็กรอกข้อมูลเพื่อส่งงานได้เลย หรือว่าตรวจสอบสถานะการส่งงานได้เลยนะครับ ที่ผมทำไว้เนาะนี่เห็นไหมครับ นี่มีคนส่งงานเข้ามาแล้วนะครับ โอเคเลยนะ ก็เรียบร้อยเนาะอันนี้ กลับมาตรงนี้เนาะ โอเค ทีนี้มาดูการฝังแบบที่ 2 ก็คือฝังแบบหน้าเว็บเนาะนะครับ เรามาที่หน้าเว็บตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าในหน้าเว็บตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกหน้าเว็บทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้ของเว็บไซต์เราเนาะก็มีหน้าแรกมีหน้าโครงสร้างนะครับ มีหน้ากฎหมายที่เกี่ยวข้องเนาะโอเค เราก็มาบวกตรงนี้ครับเป็นการบวกหน้าเว็บใหม่นะครับ แล้วจะมีเมนูคำว่าฝังทั้งหน้านะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ฝังทั้งหน้าตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อหน้านะครับ เป็นการสร้างหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งชื่อหน้านี้ว่าหน้า ระบบส่งงานนะครับ โอเค ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะสร้างเป็นหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่าหน้าระบบส่งงานนะครับ เนี่ยดูแท็บนำทางด้านบนเห็นไหมครับมีหน้าใหม่เพิ่มมาแล้วนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มคำว่าเพิ่มการฝัง กับเพิ่มจาก Drive นะครับ เราก็กดเพิ่มการฝังนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับมาที่ฝังโค้ดนะครับ ก็เอา HTML มานะครับนี่ ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ นี่มาที่ CanvaAI แล้วก็มาที่แชร์ แล้วก็ จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับกดดูทั้งหมดแล้วก็มาที่ฝังลิงก์นะครับ ตอนนี้เรากดเปิดไปแล้วใช่ไหมมันก็เลยขึ้นว่าใช้งานได้นะครับ ซึ่งเราสามารถกดลบลิงก์แบบฝังด้วยนะ เพื่อเป็นการปิดการใช้งานเนาะในกรณีที่แบบว่าโอ๊ยพอแล้วปิดแล้ว <laughs> ไม่ให้เว็บที่มันเอาเคยไปฝังเนี่ยใช้ได้เนาะก็กดลบลิงก์ได้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ลบนะเรายังใช้งานอยู่นะฮะ แล้วก็มาเลือกโค้ดฝัง HTML นะครับ ก็เหมือนเดิมครับกดคัดลอกนะครับโค้ด HTML สำหรับฝังเนี่ยของตัว หน้าเว็บไซต์ของ Canva ที่เราสร้างนะครับ แล้วก็มาที่หน้า Google Site นะครับเราก็วางลงไปนะครับเพจลงไปเลยนะครับ ในการฝังจากเว็บ แล้วก็เป็นฝังแบบทั้งหน้านะฮะ กดถัดไปนะครับ เหมือนเดิมครับเขาก็จะแสดงตัวอย่างนะครับ คล้ายๆไอ้ฝังตัวแรกเลยเนาะ แบบนี้นะครับ เราก็กดแทรกได้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยครับ จะมีความพิเศษก็คือเห็นไหมครับว่า หน้านี้ทั้งหน้านะครับ เนี่ยก็คือหน้าระบบส่งงานที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ กดดูที่หน้าเว็บได้นะครับเนี่ยนี่คือหน้าระบบส่งงานนะครับ ทั้งหน้าจะกลายเป็นเว็บแอป หรือเว็บไซต์ที่เราเอามาจาก Canva เลยนะครับ เนี่ย แล้วเราก็กดเผยแพร่นะครับ เพื่อเป็นการอัปเดตเว็บไซต์จาก Google Site ของเรานะครับ กดเผยแพร่นะครับ แล้วก็กดตรงสามเหลี่ยมหัวคว่ำนะฮะ แล้วก็ กดดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่แล้วเนาะ นี่นะครับ นี่คือหน้าแรกใช่ไหมครับเนี่ยมีหน้าระบบส่งงานเพิ่มมาแล้วตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมาแปะทั้งหน้าเลยนะครับ ถ้าใครมีเกมมีอะไรก็ เนี่ยเราทำเป็นเว็บไซต์สื่อการสอนนะครับ หรือเป็นเว็บไซต์นำเสนองานของเราเนี่ยนะครับ แล้วเราก็มีหน้าเอาไว้เล่นสื่อการสอนหรือว่าเล่นเกมเราเกมเรามาแปะลงได้เลยนะครับ เกมจาก CanvaAI ที่เขาทำมาแล้วเราสร้างเป็นตัวเว็บแอปหรือเว็บไซต์นะครับ หรือว่าเราจะมีหน้าแนะนำอะไรต่างๆเนาะแล้วเราก็ฝังแบบเป็นส่วนอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นส่วนเล็กๆ อยู่ในเว็บไซต์เราเพื่อให้เล่นจากมุมเล็กๆ ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ก็โอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ใช้กันได้แบบหลากหลายเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจะลากันไปครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว ขอบคุณครับ